So one of the most important kind of authority we need to understand as Christians
สิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณอย่างหนึ่งเลยที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน
is the spiritual authority we have in the name of Jesus.
ก็คือสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณที่เรามีอยู่ในพระนามของพระเยซู
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we hope that your new year is going good so far by God's grace.
เราก็หวังว่าโดยพระคุณของพระเจ้าทำให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีๆในปีใหม่นี้
Once again, we thank you so much for joining us to study God's Word together.
และเราเองก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้คุณได้มาศึกษาถ้อยคำของพระองค์ร่วมกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง
The Word of God is not something we visit once in a while.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าไม่ได้เป็นสิ่งที่เราแวะมาเยี่ยมเยียนแค่นานๆครั้ง
Jesus said that the Word of God is our daily bread.
พระเยซูได้บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นอาหารประจำวันของเรา
And so we're starting a brand new series this week.
ในสัปดาห์นี้เราจะมาแบ่งปันในหัวข้อใหม่ด้วยกัน
And we'll study this subject from the Word of God this whole week.
และเราจะมาศึกษาเรื่องนี้ด้วยกันจากถ้อยคำของพระเจ้าตลอดทั้งสัปดาห์เลย
So if you have not subscribed, please do so.
ถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe ในช่องนี้ยังไงอย่าลืมที่จะกดนะครับ
And also don't forget to share these videos with your loved ones.
และหนุนใจให้เราได้แชร์วิดีโอนี้กับคนที่เรารู้จักคนที่เรารักด้วย
Now this week, we're going to talk about our spiritual authority in Christ.
ในสัปดาห์นี้ผมอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอำนาจในพระเยซูคริสต์
When we got born again in Jesus Christ, we were given spiritual privileges.
เพราะเมื่อเราได้รับการบังเกิดใหม่แล้วในพระเยซูคริสต์พระเจ้าเองก็ได้ให้สิทธิพิเศษกับเรา
These privileges are not based on our goodness,
สิทธิพิเศษตรงนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีของตัวเราเอง
but it is based on the perfect finished work of Jesus at the cross.
แต่ขึ้นอยู่กับการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนกางเขน
And one of the most important privileges given to us
และสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งเลยที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา
is spiritual authority in the name of Jesus.
คือพระองค์ได้ให้สิทธิอำนาจกับเราในพระนามของพระเยซูคริสต์
As we begin our journey with God after we come to Christ,
หลังจากที่เราได้ตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์และเราก็ได้ดำเนินชีวิตกับพระองค์
we start pursuing the plan and the purpose of God for our lives.
เราเองก็เริ่มดำเนินชีวิตตามแผนการตามจุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา
We pursue spiritual growth in Jesus Christ.
เราเองก็อยากจะมีชีวิตทางฝ่ายวิญญาณในพระเยซูคริสต์ที่เติบโตมากขึ้น
As we pursue these things of God,
ในขณะที่เราเองมุ่งแสวงหาสิ่งต่างๆเหล่านี้จาก พระเจ้า
we know that our spiritual enemy is not going to sit quietly and let us live in victory.
เราก็รู้ดีว่าศัตรูทางฝ่ายวิญญาณของเราจะไม่มีวันนั่งเฉยๆแล้วเห็นมองนั่งมองเราเนี่ยมีชัยชนะ
He is our enemy and he's going to do everything he can to hinder
มันเป็นศัตรูของเราและมันก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อที่จะขัดขวางเรา
So no Christian can pray, please, Lord, take away spiritual warfare from my life.
จึงไม่มีคริสเตียนคนไหนที่สามารถจะอธิษฐานแล้วได้รับคำตอบว่าพระเจ้าอย่าให้สงครามฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นกับลูกเลยนะ
As long as we're here in this world,
คือตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลก นี้
there will be spiritual warfare over our lives.
มันก็จะมีสงครามฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่าง แน่นอน
But that should not make us afraid
แต่ตรงนี้มันก็ไม่ควรจะทำให้เรารู้สึกกลัว
when we have the revelation of our spiritual authority in Christ.
เมื่อเราเองได้รับการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของเราในพระเยซูคริสต์
I remember growing up in the church many years ago.
ผมก็จำได้ว่าตอนที่เติบโตขึ้นมาในคริสตจักรซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายปีละ
I had no understanding of my spiritual authority in Christ.
ในช่วงนั้นเองผมไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของผมทางฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นสิทธิอำนาจในพระคริสต์เลย
Most church leaders and the Christians I knew around me did not have the revelation of their spiritual authority.
ผู้นำทางฝ่ายวิญญาณหรือแม้แต่คริสเตียนเองที่อยู่รอบตัวผมในช่วงเวลานั้นก็ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอำนาจในพระเยซูคริสต์
I remember getting a hold of a book many years ago,
ผมจำได้ว่าในช่วงเวลานั้นผมก็ได้รับหนังสือมาเล่มหนึ่ง
which talked about how Jesus defeated Satan at the cross.
ซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงการที่พระเยซูคริสต์นั้นได้ปราบมารให้พ่ายแพ้ไปแล้วบนกางเขน
And then Jesus resurrected and went back to heaven.
และพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นขึ้นจากความตายหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จกลับสู่สวรรค์
But he delegated his spiritual authority to the body of Christ.
แต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์นั้นพระองค์ก็ได้มอบสิทธิอำนาจของพระองค์นั้นให้กับพระกายพระคริสต์
And now Jesus exercises authority in the earth over evil through his body, the church.
และในทุกวันนี้พระเยซูคริสต์ก็ได้ใช้สิทธิอำนาจของพระองค์ในการต่อต้านกับสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดผ่านทางพระกายของพระองค์ก็คือคริสตจักร
That teaching completely <laughs> blew me away.
และคำสอนตรงนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลย
I had no concept of this truth beforehand.
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเข้าใจความจริงตรงนี้มาก่อน
But I can honestly say it was a life-changing revelation.
ผมสามารถพูดได้เลยว่าเป็นการเปิดเผยความจริงที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิต
That the devil has no power over my life.
เพราะว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามารไม่มีอำนาจอะไรเหนือชีวิตของผม เลย
And the evil schemes and the evil things in this world that comes from the kingdom of darkness has no power over my life.
กลอุบายล่อลวงต่างๆที่มาจากมารซาตานนั้นไม่สามารถที่จะเกิดผลในชีวิตของผมได้
I'm telling you, I'm not walking in my spiritual authority perfectly.
แต่ผมก็อยากจะบอกว่าผมไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยการใช้สิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
But this truth has absolutely empowered me and changed my life.
เพียงแต่ความจริงตรงนี้เป็นสิ่งที่เสริมกำลังให้กับผมแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต
And I hope that as you learn this truth all over again this week,
แล้วผมก็หวังว่าในสัปดาห์นี้เมื่อคุณได้ เรียนรู้ความจริงตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
You will be empowered to walk in victory.
คุณเองจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีพลังในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะได้
So remember that being in Christ gives you spiritual authority.
อย่าลืมนะครับ การที่คุณได้อยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วจึงทำให้คุณมีสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณ
Now, what is authority?
แล้วคำว่าสิทธิอำนาจนั้นคืออะไร
Authority is the power to command and make something or someone submit.
สิทธิอำนาจหมายความว่าคุณมีอำนาจในการที่จะสั่งการอะไรบางอย่าง หรือว่าสั่งใครบางคน และเขาก็จำเป็นที่จะต้องฟังคุณ
Authority means you can make somebody or something submit to you.
สิทธิอำนาจตรงนี้หมายถึงว่าคุณสามารถที่จะสั่งให้คนคนนั้น หรือว่าสั่งให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยยอมเชื่อฟังคุณอยู่ภายใต้อำนาจของคุณ
And this idea of authority comes from God.
แล้วแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอำนาจตรงนี้ก็มาจากพระเจ้า
We know that God is the highest authority.
เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจสูงสุด
And we need to understand the power and the importance and the purpose of authority.
และเราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับพลังความสำคัญ แล้วก็สิ่งที่เป็นสิทธิพิเศษเกี่ยวกับสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณนี้
Authority, many people think authority is something negative.
หลายๆคนก็มักจะเข้าใจผิดคิดว่าสิทธิอำนาจนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
I don't want to be under any authority, right?
ฉันไม่อยากที่จะไปอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของใครทั้ง นั้น
Well, then you're going against the wisdom of God.
ถ้าคุณคิดแบบนี้แสดงว่าคุณก็กำลังขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้า
Right?
อยู่
God has created and instituted levels of authority in our lives.
พระเจ้าเองก็เป็นผู้ที่กำหนดเกี่ยวกับสิทธิอำนาจในระดับต่างๆไว้ในชีวิตของ เรา
We understand that we have to live under the authority of God.
เรารู้ว่าอันดับแรกเลยเราจำเป็นต้องดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระเจ้า
And we submit ourselves to the Word of God.
แล้วเราก็ต้องยอมจำนนชีวิตของเราต่อถ้อยคำของพระเจ้า ด้วย
In the family, children have to submit to the authority of the parents.
ในครอบครัวลูกๆเองก็จะต้องอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพ่อ แม่
In your workplace, you have authority higher than you.
ในที่ทำงานของคุณ คุณก็มีหัวหน้าที่เขามีสิทธิอำนาจอยู่เหนือคุณ
In every arena of life and society,
ในทุกๆด้านของชีวิตในทุกด้านของสังคม
there are levels of authority which is for our good.
มันก็มีระดับของสิทธิอำนาจตรงนี้แตกต่างกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับเรา
Of course, we know that some people can use authority in a wrong way.
แต่เราก็เข้าใจว่าอาจจะมีบางคนที่นำสิทธิอำนาจตรงนี้ไปใช้ในลักษณะที่ผิด
And we don't have to submit to that kind of abuse of authority.
แต่ถ้าเราเห็นคนคนนั้นเนี่ยใช้สิทธิอำนาจในทางที่ผิด ใช้เพื่อจะไปทำทารุณคนอื่น เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยอมเชื่อฟังสิทธิอำนาจนั้น
But we just because some people use authority in a wrong way does not mean we throw out this truth from our lives.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไปเห็นใครบางคนที่เขาใช้สิทธิอำนาจในทางที่ผิด แล้วเราก็จะ ตัดทิ้งความสำคัญในเรื่องของสิทธิอำนาจตรงนี้ไปเลย
The truth is this.
ความเป็นจริงเลยก็คือ
Authority is necessary for our success.
สิทธิอำนาจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จของเราด้วย
Authority is necessary for our protection.
สิทธิอำนาจเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการปกป้องเรา
Authority is necessary to live the abundant life God has given us.
และสิทธิอำนาจตรงนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เราได้เห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา
So we need to have a clear biblical understanding of authority.
เราจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องและชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณจากพระ คัมภีร์
Now we see in the Bible the reason Lucifer fell from heaven.
เราก็เห็นจากในพระคัมภีร์ถึงเหตุผลที่ลูซิเฟอร์เนี่ยได้ตกลงมาจากสวรรค์
He was an angel. He was a leader angel.
มันก็เคยเป็นหัวหน้าของทูตสวรรค์มาก่อน
But he did not want to be under the authority of God.
แต่มันเองก็ไม่อยากที่จะอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของ พระเจ้า
And that's how he fell, and he took many disobedient angels with him.
และนี่ก็คือเหตุผลที่มันได้ตกลงมาจากสวรรค์และตัวมันเองก็ยังพยายามลากทูตสวรรค์อีกมากมายที่ไปกับมัน
God's word teaches us to honor authority.
ถ้อยคำของพระเจ้าสอนให้เราให้เกียรติต่อสิทธิอำนาจ
Of course, right kind of authority.
แต่แน่นอนมันต้องเป็นสิทธิอำนาจในทางที่ถูกต้อง
So in the spiritual realm, there is a great understanding and of the purpose of authority.
ในโลกทางฝ่ายวิญญาณก็จำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิอำนาจตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
All right, so one of the most important kind of authority we need to understand as Christians
สิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณอย่างหนึ่งเลยที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน
is the spiritual authority we have in the name of Jesus.
ก็คือสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณที่เรามีอยู่ในพระนามของพระเยซู
If you want to live in victory,
ถ้าคุณเองอยากจะมีชัยชนะ
if you want to walk in God's plan for your life,
ถ้าคุณเองอยากจะดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
if you want to access the blessings you have in Christ,
ถ้าคุณเองอยากจะมีโอกาสได้ใช้พระพรมากมายที่คุณมีอยู่ในพระเยซู คริสต์
you need to know your spiritual authority and exercise spiritual authority.
คุณจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณของคุณและคุณก็ต้องฝึกที่จะใช้สิทธิอำนาจตรงนี้ด้วย
Now, originally, before the fall of Adam and Eve,
ถ้าเราดูจากแผนการดั้งเดิมก่อนที่อาดัมกับเอวาจะล้มลงในความ บาป
you will see that God gave man authority in the earth.
คุณก็จะเห็นว่าพระเจ้าได้มอบสิทธิอำนาจตรงนี้ให้กับมนุษย์ในการปกครองโลก
If you look at all the creation of this world,
ถ้าคุณมองดูการทรงสร้างทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้
animal life, plant life,
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของสัตว์ต่างๆชีวิตของพืชต่างๆ
did you know that man was given authority over all creation?
คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าเนี่ยให้สิทธิอำนาจกับมนุษย์ในการที่จะปกครองเหนือการทรงสร้างทั้งหมดของพระองค์
Let's look at this in the book of Psalms.
ก็อยากจะให้เรามาดูตรงนี้ด้วยการจากในหนังสือสดุดี
Now notice in Psalms 8, 4-6, it says,
ในสดุดีบทที่8ข้อ4ถึงข้อ6ได้บอกว่า
What is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him?
มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรมนุษย์เป็นผู้ใดซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนเขา
For you have made him a little lower than the angels, and you have crowned him with glory and honor.
เพราะพระองค์ทรงทำให้เขาต่ำกว่าทูตสวรรค์แต่หน่อยเดียวและทรงประทานสง่าราศีกับเกียรติเป็นมงกุฎให้แก่เขา
Now pay attention to verse 6. It says, you have made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet.
อยากจะให้เราได้ตั้งใจฟังในข้อที่6นี้ข้อนี้ได้บอกว่าพระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์พระองค์ทรงให้สิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา
The psalmist here is meditating and talking to God about the value of man.
ผู้เขียนสดุดีตรงนี้เนี่ยได้พูดถึงการที่พระเจ้าได้ให้คุณค่ากับมนุษย์
In other words, he's saying,
หรือในความหมายหนึ่งเขากำลังบอกว่า
God, why is man so valuable to you?
พระเจ้าทำไมมนุษย์จึงเป็นผู้ที่มีค่ามากสำหรับพระองค์
That you would visit him, that you would walk with him.
ที่พระองค์ได้ทรงเยี่ยมเยียนเขาพระองค์ได้ทรงเดินกับเขา
God did not come down to Eden to walk with the animals.
พระเจ้าไม่ได้ลงมาที่สวนเอเดนเพื่อจะมาเดินเล่นกับสัตว์ ต่างๆ
He came down to walk with Adam and Eve.
แต่พระองค์เสด็จลงมาเพื่อจะมาเดินเล่นกับอาดัมและเอวา
Why is man so valuable and important to God?
ทำไมมนุษย์จึงเป็นผู้ที่มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อพระเจ้ามากขนาด นี้
And notice he says, you have crowned man with glory and honor.
และในข้อนี้ได้บอกว่าพระองค์ได้ทรงสวมเขาด้วยสง่าราศีและเกียรติเป็นมงกุฎให้แก่เขา
That's an amazing truth right there.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงที่มหัศจรรย์มากๆพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้าง
God created us
เรา
to walk in glory and honor that comes from Him.
เพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยเกียรติและก็ศักดิ์ศรีซึ่งสิ่งเหล่านี้มาจากพระองค์
Sin destroyed this glory and honor in our lives.
แต่ความบาปที่เกิดขึ้นนั้นจึงได้ทำลายทั้งเกียรติและศักดิ์ศรีในชีวิตของเราไป
But the gospel says
แต่ข่าวประเสริฐได้บอ กว่า
that this glory and honor has been restored to us through Jesus Christ.
พระเจ้าได้ทรงกู้คืนสง่าราศีและเกียรติยศตรงนี้มาให้กับเราแล้วโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
But notice originally man was crowned with glory and honor.
แต่ถ้าให้เราดูจากฉบับตรงนี้เนี่ยให้เราเห็นภาพดั้งเดิมของมนุษย์เลยว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาโดยการสวมทั้งสิ่งที่เป็นเกียรติและก็ศักดิ์ศรีให้กับ เขา
And then verse 6 says,
และในข้อที่6นี้บอกว่า
you have made him to have dominion.
คือพระองค์ทรงมอบอำนาจให้กับเขา
You cannot have dominion without authority, right?
คุณไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการครอบครองได้ถ้าคุณไม่มีอำนาจ